จ้าจ้าจ้า
อ่ะพี่เจฟขา
สามอะไรก็สามเถอะ
เห็นแล้วพี่เจฟบอกแล้วก็สามมาพูดแล้วนะพูดเลยนะ
โอเคครับสวัสดีครับ
อ่ะ ถามถึงงานวันนี้หน่อยครับกับเนสกาแฟโกลด์เครม่า
ครับก็เป็นความลับที่ปิดมาสักครู่หนึ่งนะครับผมก็
เขารู้ทั้งงานนะ
อ๋อเหรอ
เออ
เขา เราจริงเหรอทุกคนรู้เหรอ
รู้สิ
รู้ได้ไงอ่ะ
หมายงานมันมีชื่อเธออยู่
โหย
พี่แจ็คเขาไม่รู้คนเดียว
โอเคโอเคก็ถือว่ายังได้อยู่
เออ
ครับผม
เป็นไงบ้างกับบรรยากาศงาน
โอเคครับ
กับบรรยากาศงานวันนี้กับการคุยบนเวทีกับพี่เจ
ไม่เป็นไร ก็ดีครับผมสนุกดีแล้วก็ เหมือนแบบว่าได้กลับมาเจอกันในแบบเหมือนไปเจอกันที่สิงคโปร์อะไรเงี้ยแล้วงานมันยุ่งมากไม่ได้คุยมากกันก็มาแบบได้
อ่าฮะ
catch up กันหน่อย
อืม
แต่ตอนที่สิงคโปร์ก็วิ่งกระโดดไปกอดเขา
เออ
ใช่ <laughs> ก็คือแบบว่าแบบไม่ได้เจอกันนานแล้วก็แบบว่ามันก็แบบมีความแบบ แบบไม่ได้เจอกันนานก็มีความคิดถึงนิดหน่อยอะไรเงี้ย
กระซิบอะไรกันบนเวทีต้อง
ก็คุยเรื่อง
เยอะ
ทั่วไปอะไรเงี้ย
moment magic บนเวที
สิงคโปร์อะไรเงี้ย
moment magic บนเวทีเยอะอยู่นะ
จริงๆก็นั่นแหละครับคุยแบบบางทีเขาว่าอันนี้มันยังไงนะอะไรเงี้ยมันก็แบบตามสไตล์เขาอะไรเงี้ยเขาบางทีแบบอยากรู้ว่าความเป็น
อ่า อ่า
culture ไทยอะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยว่าอันนี้มันใส่อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะหรืออะไรเงี้ย
อืม ร่วมงานกันบ่อยๆจะมีโอกาส collab เรื่องงานเพลงกับน้องไมเจฟ
อันนี้ต้องดูว่าเป็นยังไง
อ่าฮะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เคยมีโอกาสได้พูดคุยกับเขาคร่าวๆไหมว่าอยากจะชวน
จริงๆเคยมีตอนอยู่ในช่วงเอเชียอะไรเงี้ยแต่ว่าคือมันด้วยความที่ทั้งคู่คือยุ่งกันมากอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้
อืม
catch up กันเท่าไหร่
อ่า
ก็ต้องดูว่า
อยากสักแมท
ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าจริงๆผมก็เกรงใจเขาเขาก็ยุ่งเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วตอนผมเพิ่งทำอัลบั้มเสร็จอาจจะแบบยังไม่มีงานเพลงในช่วงนี้ก็มีเพลงที่ใกล้ปล่อยก็คือเป็นเพลงหนังเลย
อ่า
ครับผม
อ่า
เมื่อกี้บนเวที
แต่เมื่อกี้ภาพ moment ที่ออกมาเมื่อกี้
จิ้นได้อีกแล้ว
เอาอีกแล้วเขา
เออ
อีกแล้วเหรอ
ชงหนักกันอีกแล้วครับคุณ
เออเขาชงเออ
จิ้นได้อีกแล้ว
คือกินกับอะไรก็อร่อยอย่างนี้เหรอ
เออ ใช่เคมีสาธารณะมากเธอ
เราเป็นเคมีสาธารณะ
ก็จริงๆก็คือให้ผมตอบยังไง <laughs> ก็ประมาณนั้นอะไรเงี้ยก็จริงๆ
เอ อ
พี่แจ็คน้องเจฟอะไรอย่างเงี้ย
ซิ
อืม
ก็น่าจะดี
เขินไหมแฟนคลับชงจนเข้มเลยเมื่อกี้
เออ ชงเข้มมาก
ก็จริงๆก็ควรจริงๆในงานเนสกาแฟก็ควรจะชงกาแฟ
อ่าว่าแล้วคอน
ว้าว
ครับผม
ได้
ครับผม
โอเคถามถึงเมื่อกี้พูดถึงเพลงอยู่แล้วเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องนี้
ครับผม ครับผมวิมานหนาม
เรื่อง ที่มาหนัง
ใช่ ใช่ผมก็เป็นเพลงหนึ่งที่ พูดได้เนาะใช่พูดได้
แล้ว
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคพูดไปแล้วแหละไม่ทันแล้วแต่ว่าก็เป็นเพลงเพลงที่แบบมีความไกลตัวจากผมออกไปอะไรเงี้ยแล้วมันก็มีบรรยากาศหนังครึ่งหนึ่งมีความเป็นเจฟซาเตอร์ครึ่งหนึ่ง
อืม อืม
ใช่
แต่บรรยากาศหนังคือหนังยังไม่ทันฉายเลยแต่กระแสคือแรงมากเลยนะเจฟเป็นไงบ้างในฐานะนักแสดง
โอ้แต่ โหเป็นกระแสที่แบบเราก็นึกไม่ถึงว่า เราทำงานนี้มาเป็นแบบว่า 2-3 เดือนอะไรเงี้ยถ่ายกันแบบแล้วก็เขาเตรียมกันมาเป็นปีแล้ววันหนึ่งที่มันแบบออกมาแล้วกระแสทุกคนแบบ แบบตื่นเต้นกันทั้งที่มันยังไม่ได้ฉายอะไรเงี้ยผมก็ไปตามดูคนที่แบบดู react หรือว่าทำ react ทำแบบช็อตต่อช็อตอะไรเงี้ยผมซึ่งเป็นช่องหนังที่ผมดูอยู่แล้วด้วยไง
อ่าฮะ
หลายๆช่องก็เลยแบบรู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าหวังว่ามันจะออกมาแบบที่ทุกคนแบบว่าเฝ้ารอ
อย่างเพลงนี้ตั้งใจทำเพื่อหนังนี้โดยเฉพาะเลยหรือว่าทำก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ จริงๆจริงๆเป็นโครงที่มาก่อนหน้านี้แต่ว่าพอดีว่ารู้สึกว่ามันสามารถเข้ากับหนังเรื่องนี้ได้ประเด็นหรือว่าการพูดเรื่องราว ในเพลงต่างๆอะไรเงี้ยสามารถร้อยเรียงได้แล้วก็เราไปเพิ่มความเป็น พอความด้วยหนังมันจะมีความเป็นชนบทความเป็นแบบว่าไกลจากตัวเมืองมากๆอะไรเงี้ยมันก็จะมี sound บางอย่าง sound เฉพาะบางอย่างที่ปกติผมทำเจฟซาเตอร์ทำเพลงปกติไม่สามารถใส่เข้าไปได้เพราะว่าไม่เหมาะกับบริบทของตัวเองแต่เพลงนี้มันเหมาะกับบริบทของตัวเองมันก็เลยใส่เข้าไปได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นเพลงที่แบบไกลตัวผมประมาณนึงแต่ว่าก็มีความแบบใกล้ตัวผมประมาณนึงเช่นเดียว
ซาวนี่จะออกเหนือเหนือไหมฮะ
ต้องรอดู
อ่า
ปล่อยออกมานิดนึงแฟนคลับชมมากว่าคุณเจฟทำถึงเวอร์
เพลงเหรอครับยังไม่ปล่อยเลย
ไม่หมายถึงว่า
อ๋อ
ตัว teaser
teaser ใด
อ๋อก็ ผมอยากจะแบบทำงานแสดงชิ้นหนึ่งที่มันไกลตัวออกไปเลยเพราะว่า คือในฐานะที่เป็นศิลปินเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งในฐานะนักแสดงก็ควรจะเล่นอะไรที่มันไกลตัวสุดๆเลย เพื่อที่เราจะได้แบบหมายถึง up level ในฐานะนักแสดงด้วยได้เรียนรู้อะไรด้วยเพราะว่าเหมือนทุกครั้งที่เราไปเล่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าใครเสนอบทที่มันเกี่ยวกับดนตรีมาเงี้ยเราปฏิเสธหมดเลยเพราะว่าไม่อยากเป็นนักร้องในเรื่องที่ตัวเองเล่นแล้วคือแบบเล่นมาแบบบ่อยมากคือทุกเรื่องต้องมีร้องเพลงอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะเล่นอะไรที่มันไกลตัวก็เลยแบบตัดสินใจเรื่องนี้ด้วย
อยากฉีกลุค
หนังไม่ทันฉายแต่คนยกให้เจฟซาเตอร์อาจจะเป็นพระเอกหลายร้อยล้านคนใหม่ของเมืองไทยแล้วนะ
ๆเอาแล้ว
ไม่ได้คาดหวังเรื่องนั้นแต่คาดหวังว่าสุดท้ายแล้วพอเข้าไปในโรงแล้วอ่ะแบบได้อรรถรสได้ความมันได้ core message ของเรื่องที่พูดถึงเรื่องความไม่เท่าเทียมมากกว่า
อ่ะอีกเพลงหนึ่งแผลเป็นพี่ตูนเพิ่งโพสต์ว่า10
อืม
ล้านวิว
10 ล้านแล้วใช่
ยังไงคะ
ก็โอ้โห ก็ พอบอดี้สแลมอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นเกียรติจริงๆที่ทุกคนชอบเพลงนี้แล้วก็เป็นเพลงที่ปกติผมไม่ค่อยได้มีโอกาสไป featuring กับใครศิลปินไหนเนาะแล้วก็พอทำมันแล้วมันก็ success ใน way ของมันอะไรเงี้ยกับพี่ๆบอดี้สแลมด้วยมันก็ถือเป็นเพลงเพลงหนึ่งที่แบบเราภูมิใจมาก
ตอนแรกกดดันไหมว่าเออเราจะทำได้สมกับความเป็นบอดี้สแลมไหมหรืออะไร
ผมไม่กังวลตรงนั้นผมเป็นตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าจำได้ว่าผมเข้าไปใน Zoom meeting แล้วก็คุยกับพี่ตูนนั่นแหละแล้วพี่ตูนก็เข้ามาในซูมแล้วผมก็เฮ้ยพี่ตูนแล้วผมเริ่มปิดไมค์ <laughs> แล้วเขาก็ขำกันผมก็เลยเออมันเป็นความตื่นเต้นที่เราได้ร่วมงานกับไอดอลเนาะ
ฝันมันเกินไปหลายเท่าไหมคุณเพราะว่าตอนคอนเสิร์ตก็ถือว่ามันเกินฝันแล้วแต่อัน
เออใช่
โอ้แล้วแบบ3 รอบอะ
นี้ได้ทำเอง
อ่า
เล่น 3 รอบแบบโอ้โห
เออสามรอบ
มันสุดจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าปีนี้ได้ทำอะไรหลายอย่างมากที่ตัวเองไม่คิดว่าจะได้ทำแล้วก็ได้ทำมันก็เป็นอะไรที่สนุกมาก
อืม
หลังจากนี้จะมีแจมกับใครที่แบบติดที่จะเซอร์ไพรส์
มี แจมแน่นอนแล้วก็ มีหลายๆเพลงที่วางไว้แล้วก็ เพราะว่าเพิ่งส่งอัลบั้มเองแล้วก็ เราก็เลยวางแผนว่าจะทำอัลบั้มหน้าเป็นยังไงเพิ่งอยู่ในโครงนั้นเองก็น่าจะมีแน่นอน
เป็นปีทองเลยเนาะปีนี้เนาะ
นะ ยิ่งกว่าทองอีก
ก็
เออ
ปีเพชรแล้วล่ะเธออะ
ใน เรื่อง วิมานหนามก็เล่นตัวละครชื่อว่าทองคำ
อ่า
อ่า
มางานเนสกาแฟโก
ก็เป็นทองคำ
ทอง
ครับผม Golden Time
เอาทอง
อ่า relate
เออ
ครับผม
กับชีวิตจริง
แล้วก็ มีในอัลบั้มเนี่ยจะมีตั๋วทองที่สามารถรับแล้วก็ไปงาน fansign ได้มีแค่400ใบ
ๆอ๋อ
อันนี้ตั้งบังเอิญหรือตั้งใจ
บังเอิญหมดเลยใช่
เอามาก็มาเลยจ้ะ
ครับผม
มัน relate มาก
โอเคครับขอบคุณเจ
อ่ะโอเคขอบคุณคร
ครับขอบคุณครับขอบคุณ
ฟครับ
ับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เจฟถ่ายรูป insert หน่อยค่ะ
เจฟถ่ายรูป นนท์กับ insert ก่อนวิดีโอ
เจฟเจฟต้องมีการ1 2 3